สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่ใต้ต้นมะม่วงนะคะ เลิกงานแล้วนะคะ ก็เก็บตะขบมาด้วยนะคะ ก็วันนี้ก็จะมาทำน้ำตะขบดื่มนะคะ ส่วนผสมก็จะมี น้ำผึ้งมิ้นท์นะคะ พอประมาณนะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ ก็จะมีน้ำแข็งที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็มีเครื่องแยกกากนะคะ เราจะแยกกากตะขบนะคะ อันนี้เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ค่ะ เราจะมาแยกกากกันก่อนนะคะ ด้วยเครื่องแยกกากของเราค่ะ ค่ะ นี่เราก็แยกกากเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะเอาน้ำผึ้งมิ้นท์นะคะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำตะขบผสมน้ำผึ้งมิ้นท์นะคะ ใครชอบตะขบก็ทำรับประทานได้นะคะ อร่อยมากค่ะ